ก็โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับ ผมอ่ะวันนี้นะครับ เกี่ยวข้าวพี่ช้างหน่อยลูกลุงเวียนนะฮะ ก็นี่นะครับน้ำคลองเพียบเลยเริ่มมาแล้วเริ่มปล่อยให้ทำแล้วครับนี่ น้ำคลองชนนะครับ อันนี้ ก็แปลงนี้ประมาณแปดเก้าไร่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าข้าวเขาจะดีหรือเปล่าแล้วก็ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่วันสองวันก่อนนั้นยังอยู่ที่แปดพันสองนะครับแปดพันร้อยแปดสิบ เจอตาเตี้ยเขาหายแล้วไปไหน นี่ไปเกี่ยวทัวร์ดิ นี่ <laughs> ลากรถเกี่ยวข้าวมาถามได้ไปไหนแล้วเราก็ใส่แล้ว <laughs> ไปโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันหน้างาน โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางเข้านาแล้วนะฮะแต่ต้องเดินเข้าไปหน่อย ทางเล็กครับปกติลากเข้าไปได้แต่ ไฟนี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า น้ำคลองมาครับ กลัวถนนเขาแบบอิ่มน้ำแล้วจะไปซุดไปคว่ำไปอะไรงี้ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บสิบล้อก่อนนะครับผม โอ้ย นี่ครับเจอผลไม้ป่า โอ้โห ลูกว่าลูกว่าวัยรุ่นฟันดำ นี่ครับ นี่ลูกว่า โอ้นี่งอมแปะเลยว่ะโอ้น้ำม่วงเลยครับนี่ นี่ อือกินเข้าไปแล้วฟันดำเลยอะ
บลูเบอร์รี่
นี่ครับ เดี๋ยวเก็บไป ขาวต้องขาวเกลือนะ
ของเขาอร่อย
อืมจะหวานว่ะ เป็นยังไง เอาโอเคครับเนี่ยเราเก็บว่าอะไรพอได้กินพอได้กินเนี่ยลูกพี่อือหือ แล้วก็ แล้วไปโอลงเกี่ยวกันเลย ข้าวก็ เป็นน้ำหวานครับแหมอีเด้งเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงกับแน่นมาก อันนี้สามไร่นะครับ อันเดียวเดี๋ยวดูที่สามไร่จะได้สักเท่าไหร่น่าจะได้โผอุ้มนะ ข้าวก็ไม่ได้ว่าดูแย่อะไรมากมายนะดูเหมือนจะเป็นข้าวหนักนะครับแต่ไม่รู้ข้าวอะไร ใบเล็กๆ ครับดูเลย โอ้โหฝนจะตกเอาสินะ บีบแต่ลงเกี่ยวเนี่ย <laughs> ไหลแล้วครับ โอ้โหโลมฮะ รอบริมเอียงเอียงนิดๆครับ ก็โอเคครับหลังจากดูบรรยากาศด้านบนไปแล้วนะครับอ่ะ ข้าวก็ เกือบโผล่แล้วนะครับอ่าเมื่อกี้ลุงเวียนบอกว่า กขห้าเจ็ดนะครับ อ่าฝั่งที่สามไร่ก็ได้โผล่อุ้มนะฮะเนี่ยพอได้นะ เขาบอกข้าวมันจังจังร้อนจังแรง น้ำคลองไม่มีไงเพิ่งมา ได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วห้าเจ็ดนี่เขาเม็ดข้าวสารเขาสวยแล้วก็น้ำหนักเขาดีอยู่แล้วด้วยครับ นี่ครับโผล่ปิ่มๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งที่สามไร่ฝั่งนู้นหกไร่นะครับ อืมโผล่แล้ว เกี่ยวไปก่อนเลยโอ้ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถวิ่งนู้นนะครับ ฝั่งหกไร่นะครับ อ่าโอเคครับเสร็จไปแล้วครับแปลงนี้นะครับสามไร่นะครับ ได้ประมาณเกณฑ์เก้าสิบเลยนะครับแบบนี้สำหรับข้าวหนัก ถือว่าโอเคพอได้ ขึ้นได้ไหมครับเนี่ย เยอะไหมเอาพุ่งมาเลยว้าอ๋อได้ครับสบายสบาย อืม ครับปิดให้ตรงนี้นะครับ ใต้ลมว่าเลย น่าจะอยู่ เก้าไร่น่าจะอยู่ราวๆหกเกียนขึ้นน่าจะได้ครับ ครับเดี๋ยวปล่อยข้าวก่อนนะครับ ก็ถือข้าวพอได้นะครับแต่แต่มีอีเด้งละมานมาดีเนี่ยที่เป็นห่างๆนี่ครับนี่ ตัวร้ายนะครับเนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยเนี่ย เม็ดป้อมด้วยเป็นไง มีห่างด้วย นี่ครับเต็มเลย แต่ข้าวน้ำหนักดีนะที่เป็นตัวข้าวจริงๆเนี่ยครับก็พวกอีเด้งเนี่ยจะพาให้เสียราคาหน่อยแหละ แต่ไม่น่าจะหลุดแปดพันครับเพราะเป็นข้าวหนัก ครับเสร็จเรียบร้อยครับไปลุยกันต่อ นี่เลยฮะ โอ้ อือหือ เดี๋ยวเราจะไปข้ามตรงนู้นนะครับข้ามข้ามหัวคะนาเลยนะครับเอาข้ามกันคะนาเนี่ยข้ามไปก็ได้ตรงไปเลยไม่ต้องไปบิดไปหมุนครับถ้าเราข้ามตรงนี้เดี๋ยวเราต้อง เราตรงไปก็ต้องไปหันอยู่ดีแล้วก็ข้ามตรงนู้นเลยครับไม่ต้องเป็นเศษเป็นอะไร อ่ะโอเคครับนี่ฮะกขห้าเจ็ด อันนี้ไม่มี ข้าวปนนะครับ ต่างวัดธงโอ้โหวันนี้จะได้เต็มสองอุ้มไหมเนี่ย เพราะว่าทางปลายนั่นเหมือนมันครับดูน่ะ เพราะว่าข้าวเขาจังร้อนแล้วก็น้ำไม่ค่อยได้อะ แต่ก็โยนรวงสวยครับนี่รวงแจ่มจังเลยครับ ขนาดลงไปหน่อยนึงครับผักบุ้งบานเลย <laughs> นี่ครับตรงนี้หมาจริงๆครับนี่หมาน้ำจริงๆฮะโดครับนี่ เห็นไหมครับรวงตรงๆเลยครับไม่งวยนี่นี่ฮะเห็นไหมจะเป็นโม่งตรงนี้นะครับ แหม ทำไม ไม่มานเนาะไม่มานน้ำไม่จังงอนแจ่มเลยนะฮะ อันนี้เราก็ตามสภาพครับถ้าอย่างนี้อาจจะไม่ได้ สองอุ้มฮะอาจจะอุ้มเต็มๆก็อาจจะหมดนะครับ หรือเต็มที่อาจจะสามเกียน เนี่ยฮะถ้าเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย นี่ครับตั้งแต่นี่มาเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โหตรงเนี้ยนี่เห็นไหมที่เป็นริ้วแบบเนี่ยที่เป็นริ้ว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 ขอบขอบดำดำเขียวเนี่ยนี่แหละฮะ ข้าวไม่ออกโอเลครับรีบอ้าปาก นะครับ ไหลครับเนี่ย โอ้โห แต่อย่างเงี้ยแย่เลยแล้วก็ผักบุ้งขึ้นมาด้วยครับนี่ ก็ข้าวมีดีแค่ตรงนี้เองนะฮะนี่ ไม่ถึงกับแน่นนะครับแต่ก็พอได้ แต่ซีกตรงนู้นไม่ได้เลย อันนี้ยังตรงนี้ยังพอไหลครับเนี่ย มองตรงนี้แรกเห็นด้านนี้ครับคิดว่าดีพอไปด้านนู้นโอ้โหอายาเลย เนี่ยถ้าไหลอย่างนี้ก็พอโอเค นี่เป็นกระทงที่สองเลยครับ อ่าอันนี้พออันนี้ อันนี้พอได้ครับ ก็จะเป็นที่ว่าไม่ค่อยออกที่ว่าโดดๆก็จะมีริมริมนู้นนิดหน่อย เห็นไหมอันนี้หลายดีนะครับอันนี้พอได้อันนี้พอได้ แต่เนี่ยกระทงเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลยครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ยืนต้นโอ้เขียวไปเฉยเองฮะ มันจะมีตรงไหนที่ได้น้ำได้แล้วก็จะนั่นแหละครับจะออกรวงได้ดีหน่อย ก็ค่าคะนาก็จะ มีผักบุ้งหน่อยนะครับเพราะค่าคะนาลบ เนี่ยอย่างเงี้ยพาเสียราคาเลยนะครับเนี่ยความชื้นบานเลยนะครับ รู้ๆกันอยู่ฮะนี่นี่ครับยังไงก็ชื้นนะเนี่ยตีใบผักบุ้งมา เนี่ยครับ เนี่ยฮะเอาก็เลื้อยไปในนาครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าข้าวที่ว่าโดโดเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยคุณพี่ รวงนึงจะมีเต่งอยู่สองสามเม็ด นี่ครับ โดอย่างนี้เลย นี่ครับเห็นไหมฮะ ไม่ออกมาเลยนะครับข้าว ไหลกระพวกกระพวกกระพวกเลยฮะไม่แน่นท่อเลย กระทงสุดท้ายแล้วนะครับกระทงนี้ที่การคณานะครับ เดี๋ยวหมดกระทงนี้กับกระทงกลางเราก็จะรู้แล้วว่าจะได้ข้าวสักประมาณเท่าไหร่นะฮะ แต่เขาไม่ค่อยได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ ของพี่ช้างอ่ะเขา ลดดำนาไงเขาทำนาเยอะ แล้วก็ทำงานเยอะตะเวียนเขาทำนาหลายไร่นะเขาไม่มีเวลาดูอย่างเงี้ยเพราะเขาตัวส่วนตัวเขาเองเขาต้องคอยดูคนดำนาโรยก้าลงก้าเขาวุ่นวายไปหมดเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเขาก็ทำไป เล่นๆของเขาแหละ หลักๆเขาก็ทำรถดำนานะครับ นะฮะกระทงน้อยนะครับ ดูเลยฮะลูกพี่จะหมดแล้ว ยังไม่โผล่เลยนะครับข้าว กระทงนี้ก็ไม่ได้เกียนนึงหรอกครับเนี่ย กระทงสองอ่ะ เนี่ยแต่ถ้าข้าวดีๆปกติต้องได้แต่เนี้ยไม่ดีครับไม่ได้แน่นอน ถ้าเกิดเกี่ยวกระทงเนี้ยแล้วข้าวโผล่อุ้มขึ้นมาเห็นแววๆอ่ะที่ที่ตรง เหนือขอบอุ้มนะถ้าโผล่ขึ้นมา ก็จะมีสิทธิ์ได้อยู่ประมาณสามเกียน แต่ตีว่าจะไล่ห้าสิบไล่ละห้าสิบถัง เดี๋ยวรู้ครับไป น่าจะโผล่นะครับ กระทงนี้นะฮะ เหลืออีก หลายร้อยอยู่ เมื่อกี้มองไปในอุ้มเห็นข้าวประมาณเกียนห้าสิบแล้วครับ น่าจะใกล้เคียง น่าอยู่ราวๆ สามเกียนนะครับ ถ้าได้ข้าวระดับเนี้ยถ้ามีอาชีพทำนาแค่อย่างเดียวนะผมบอกได้เลย เจ๊งคาตู้เลย จบ ยิ่งทำยิ่งจมครับยิ่งไม่เหลือ ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ด้วยนะถอยหลังลงคลองนะครับ ยุคนี้ปุ๋ยอย่างนี้น้ำมันอย่างนี้ ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นแหละแต่ได้ข้าวไร่ห้าสิบถังนี่คือเจ๊งตั้งแต่ในมุ้งเลยครับยิ่งถ้าเป็นนาเช่าด้วยแต่จะค่าเกี่ยวค่ารถปั่นค่าอะไรถ้าเราคิดทุกอย่างนี่ ทุนเยอะครับทุนสูง ก็นี่หมดเลยครับนะเห็นข้าวแววๆเลยครับบนอุ้ม ประมาณเกียนเจ็ดสิบ อันนี้อีกประมาณเกียนกว่าๆ สองเกียน สามเกียนจะขัดนิดหน่อยนะ ดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวรู้เมื่อกี้คิดว่าโอจะไปเท คิดว่าจะแบ่งไปนะครับอ่ะเดี๋ยวรู้ครับ นี่ครับกระทงเนี้ยเป็นเยอะเลยครับนี่ นี่เห็นไหม เนี่ยโดโดเดเดนะครับเอามือดู นี่ นี่ครับ เป็นเยอะจัดเลยครับเนี่ย รวงโกงเบ๊ะเลย ถ้าเป็นนาเรานะน้ำตาตกเลยเนี่ยได้ขนาดเนี้ย <laughs> แย่จัด แต่ก็คือคำมองโลกในแง่ดีก็เขาอาจจะลงทุนน้อย ปุ๋ยยาอาจจะไม่ได้ค่อยใส่ไม่ค่อยได้ฉีด แล้วราคาก็ยังพอพอได้นะยังแปดพันร้อยแปดพันสองเนาะ เรามองโลกในแง่ดีไว้ อ่ะนี่ครับเทข้าว สี่เกียนถ้าถ้ารวมๆนี้ด้วยก็ตกประมาณรวมๆสี่ ห้าเกียนเก้าไร่ห้าเกียน จะขาดนิดๆ อ่ะโอเคครับเทเสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวเลยนะข้าวก็ เดี๋ยว ยังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อน แต่น่าจะได้ห้าเกียนครับ โอ้ย โอ้โห ไม่เห็นข้าวไม่ได้อะ เพราะว่าจะหมดแล้ว ถ้าเกิดในตากระจกเนี่ยตาตะแกรงตรงนั้นนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมอะถ้าเรามองเห็นข้าวโผล่มาหน่อยๆนะแล้วก็มันก็ใกล้เกียงเกียนหนึ่งนะครับ เพราะอุ้มเกษตรคันนี้นี่สองเกียนสามสิบผมไม่ได้สั่งเพิ่มถ้าสั่งเพิ่มจะอยู่ที่เจ็ดสิบ สองเกียนห้าสิบสองเกียนเจ็ดสิบ นี่ว่าสี่เกียนปลายๆครับ เก้าไร่ แต่ตีถั่วเฉลี่ยไปก็ไร่ละห้าสิบถัง ได้ความ แต่เป็นเราก็อย่างว่าน้ำตาเล็ดเลยอย่างนี้ ถ้าทำถ้าทำอาชีพแบบถ้าทำนาอย่างเดียวมีรายได้ทางเดียวนะโอ้โหแย่เลยนะครับ จมเลยถ้าอย่างนี้แต่อันนี้พี่เขายังมีอะไรหลายๆอย่างทำ โอเค ครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ หมดครับติดจ็อบ วันละนิดวันละน้อย วอร์มข้อกันไป ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามสั่นกระดิ่งของช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนเรื่องราคาแล้วก็เดี๋ยวค่อยโทรถามลุงเวียนนะครับ ว่าได้ราคาเกวียนละเท่าไหร่ น่าจะได้อยู่ประมาณสี่เกียนห้าสิบนะผมว่า ประมาณเนี้ย ก็โอเคครับ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม